เอาเลย
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ การสรรพนามของดินสอเขาเรียกอะไรครับ แท่งนะครับเนี่ย ถ้าดินสอสรรพนามการเรียกดินสอ ดินสอหนึ่งแท่ง ปากกาเครื่องเขียนเหมือนกัน แต่เขาจะไม่เรียกเป็นแท่ง เขาจะเรียกเป็นด้าม ทำไมเครื่องเขียนเหมือนกัน ดินสอเป็นแท่ง ปากกาเป็นด้าม เพราะว่าอะไรรู้ไหม คนเราอ่ะ ไม่ควรมีสองดอนะครับ ดังนั้นดินสอ ดอเด็ก เขาเลยเรียกเป็นแท่ง เพราะว่าจะไม่ให้มีสองดอ เปรียบเสมือนผู้หญิงอ่ะ รักใครขอให้รักเดียวนะครับ อย่าไปคิดมีสองดอ ดังนั้นเขาเลยเรียกดินสอเป็นแท่ง ปากกาเป็นด้าม เพราะไม่อยากให้ใครมีสองดอ นี่ครับ ฝากไว้นะครับ แต่จะสองดอหรือกี่ดอก็ช่าง ร้านเราไม่สนครับ แต่ถ้าท่านมาที่นี่เขตถูกกับใคร ท่านจะได้ทั้งดินสอ ท่านจะได้ทั้งปากกาครับ จะเป็นแท่งหรือเป็นดอ รับไปเลยครับ ขอบคุณครับ